ผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นนิมิตหมายของชาวสกลนครที่ดีอย่างยิ่งเลย
เรามาทำอะไรกันคะ
ผมรอมา 40 กว่าปีจนเกษียณอายุราชการถึงแม้ใบหน้าผมจะอ่อนก็ตามผมเพิ่งมีการเสวนาเรื่องอารยธรรมสกลนครซึ่งเต็มไปด้วยของดีเต็มจังหวัดสกลนครวันนี้เราก็เลย ชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาร่วมเสวนากันเพื่อที่จะเปิดเมืองสกลนครให้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับอดีตการท่านผอ.ดุสิตมาพอดีท่านผอ.ครับเชิญเชิญเชิญท่านผอ.มาเชิญเชิญนี่วิทยากรมือหนึ่ง มาท่านผอ.มานั่งตรงนี้มายืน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  โอ้ยเพิ่งผ่านเข้ามาท่านผู้ชมครับท่านผอ.ดุสิตตุมกรเพิ่งเดินทางมาถึงพอดีครับท่านผอ.ครับเล่าความยิ่งใหญ่อลังการความสำคัญของงานวันนี้ด้วยครับ
ครับก็ วันนี้ก็ตั้งใจมาบรรยายให้ ชาวสกลนครฟังนะครับถึง อดีตอันรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ของที่นี่ครับก็รอฟังตอนผมบรรยายดีกว่าครับ
เอาเฮเฮหน่อยเฮเฮหน่อย1 2 3เฮ สกลนครเฮ สกลนครเฮ ถึงหูรัฐมนตรีแน่ๆ